ค่ะและอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องของความคิดต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของผลงานอย่างเดียวมันนำไปสู่เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าวันนี้เรามีตัวอย่างที่จะมาพูดคุยกันอย่างที่เห็นได้ชัดหลากหลายประเทศเลยอย่างไทยเราเนี่ยเราก็พูดถึงไปแล้วนะคะแต่อย่างญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกันค่ะอาจารย์เขามีทั้งเรื่องของอาหาร
ครับ อืม
ซูชิเนี่ยเรียกได้ว่าไทยเราเองยังชอบเลยต่างชาติก็ยังชอบเลยหรือแม้กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวที่ระลึกนะคะของที่ระลึกต่างๆหรือแม้กระทั่งตึกรามบ้านช่องของเขาญี่ปุ่นค่อนข้างเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการนำความคิดสร้างสรรค์มาอยู่รอบๆตัวเลยใช่ไหมคะอาจารย์
จริงๆ ถ้าเราหยิบเคสญี่ปุ่นเนี่ยครับก็จะมีตัวอย่างที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะ เมืองเนี่ยมุมหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่าเมืองบางทีเขาอยู่มาตั้งหลายร้อยปี
อืม
เราอาจจะไม่เคยไป สังเกตดูเลย
ค่ะ
ความต่างก็อย่างเช่นถ้าเมืองไทยบางเมืองเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยอย่าคงมันไว้งี้
อืม
ไม่ต้องไปจับไปต้องมันของมันมีคุณค่าในตัวของมันเอง
อ่าเรือนไทยต่างๆใช่ไหมคะ
มุมญี่ปุ่นบอกว่าวัดเนี้ยอยู่มานานแล้วทำยังไงให้มันอยู่ต่อไปได้เขาก็จะมีในเรื่องของการที่จะไปซ่อมบำรุง
อืม
รีโนเวท
ค่ะ
บางครั้งก็จะมีการเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆเพื่อทำให้มันยังคงความเดิมแต่ยังร่วมสมัยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นมุมของการที่จะทำรงอยู่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงให้อยู่ควบคู่กันไปได้อันนี้ก็จะเป็นมุมที่ญี่ปุ่นก็ทำมุมอย่างอื่นที่ผมสนใจ อยู่ก็มีนะครับก็จะเป็นเรื่องของสมมติวันนี้ผมใส่เสื้อสีแปลกนิดนึงมาโปรโมทความ
นี่ นี่ก็คือ art ผสมผสานมาเป็น product เพื่อขายให้อาจารย์ซื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เห็นแล้วก็แปลกตาก็เลยต้องเอามาใส่ซะหน่อยปกติไม่เคยใส่นะครับเขาบอกว่านี่วันสร้างสรรค์โลกเอาซะหน่อยใส่แล้วจะลง
นี่ ค่ะ เป็นไงคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเวลาที่เขาทำ textile
อืม
อย่างเมืองไทยเนี่ยเราก็รู้จักเนาะก็จะเป็นการทำผ้ามาจากเปลือกกล้วย
อ่า
อย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นถ้าเราเป็น
กระเป๋าสานต่างๆได้ไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวเราพูดถึงตัวต้นทางก่อนเนาะเราบอกว่าเอ๊ะเวลาเขาผสมผสานเทคโนโลยีแล้วสร้างยังไงถ้าอย่างสมมติเราจะทำผ้าจากกล้วยในเมืองไทยตอนนี้เนาะ
ได้ค่ะ อืม
เราก็ยังใช้วิธีเดิมอยู่มีดค่อยๆขูดเสร็จค่อยๆดึงเป็นเส้นโอ้โหแต่ถ้าเกิดเราไปดูญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
กระบวนการต้มกระบวนการดึงกระบวนการขึงที่ทำให้เรื่องของการที่บอกว่าเส้นด้ายแต่ละเส้นต้องมีคุณภาพ
ค่ะ
มันถูกสร้างมาแต่ว่ามุมนี้ครับมันเป็นมุมของการที่อยากต่อยอดให้ผลิตภัณฑ์มันมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นโจทย์ของการที่เราบอกว่าญี่ปุ่นมีหมัดเด็ดเยอะ
ค่ะ
แล้วเราก็ชอบไปญี่ปุ่นอาหารอร่อยเมืองสวยไม่ว่าจะเป็นขนมซื้อติดประจำหรือของที่เป็นของที่ระลึกเราถือกลับมา
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเพราะว่าของมันเห็นแล้วมันแบบมันมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นตัว กลไกอันนึงที่จะทำให้เรื่องของตัว Creative Economy เติบโต มันคือการพยายามหาวิธีในเรื่องของการที่จะช่วยให้คุณภาพของของที่มีอยู่เนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาด้วย
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเนื่องจากว่าเรากำลังจะคุยกันเนาะว่าในเมืองไทยเราก็มีมุมไหนบ้างเดี๋ยวลองไปอธิบายเพิ่มตรงนั้นเดี๋ยวลองไปดูสิครับว่านอกจากญี่ปุ่นที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังเนาะมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของการเน้นคุณภาพแล้วก็การหาทางแก้ไขประเทศอื่นมีอะไรบ้างครับปีใหม่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ มีในส่วนของเกาหลีใต้นะคะอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่หลายๆท่านเนี่ย คุ้นตากันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซีรีส์นะคะภาพยนตร์ต่างๆเนี่ยทีมงานดิฉันพยักหน้าเลยก็คือดังมากจริงๆนะคะต้องยอมรับว่าเกาหลีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดังเรื่องนี้รวมไปถึงในส่วนของเพลงนะคะการ์ตูนภาพยนตร์ต่างๆคือมันเขาไม่ได้มีแค่ในส่วนของอ่ะสมมติว่าเรื่องของเพลงค่ะอาจารย์
ครับ
เพลงเนี่ยอาจจะดังบ้านเขาก็จริงแต่เขาสร้างมูลค่าในส่วนของตัวศิลปินได้มากๆเลยอย่างเช่นแฟนคลับโอ้โห คอยซื้อโปสเตอร์คอยซื้อแผ่นนู่นนี่นั่นคอยซื้อของที่เป็นเหมือนแบบ Limited Edition ออกมาที่เกี่ยวกับศิลปินอันนี้ก็คือเป็นการดึงเอาศาสตร์ทางด้านเพลงเนี่ยมาทำให้เป็นเศรษฐกิจได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปเริ่มต้นว่าจริงๆเรื่องของกระแสเนาะ Korean Wave เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ 4-5 อย่างที่ทำให้เขาสามารถที่จะขับเคลื่อนได้อย่างประสบความสำเร็จ
อืม
ก็แน่นอนอันดับแรกก็เป็นเรื่องของตัวนโยบาย ว่าภาครัฐเนี่ยเห็นว่า กว่าเราจะขายรถฮุนไดได้คันหนึ่งได้ตังค์เท่านี้เองทำไมเวลาหนังฝรั่งมันมาฉายแล้วมัน
อืม
box office เปรี้ยงเดียวมันโกยเงินไปเยอะจัง
อ่า นั่นสิคะ
เห็นปุ๊บก็ตาร้อนมั่งร้อนเงินมั่งว่าเอ๊ะ
อืม ร้อนเงิน
เราจะทำได้ไหมในเรื่องของการที่จะขับเคลื่อนในมุมนี้บ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนั้นก็เป็นมุมในเชิง policy อีกมุมหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของยุคที่
ค่ะ
เรื่องของตัวฐานของสื่อในเกาหลีมันถูกเปิดเสรี มันถูกแข่งขันมากยิ่งขึ้นซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้ในแต่ละช่องในช่วงนั้นนะครับก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดรับเอาพวกเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาผสมผสานละ
อืม
ส่วนเรื่องของตัวทุนเนี่ยในเรื่องของตัววรรณกรรมในเรื่องของเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีอยู่แล้วอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่ากระแสเกาหลีไปได้อย่างรวดเร็วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการที่เราลืมมองไปว่าคนเกาหลีที่เขาอพยพไปต่างประเทศเนี่ยมี
อืม
เพราะฉะนั้นฐานลูกค้าที่เขาไปอยู่ในประเทศต่างๆที่เป็นจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่อยากเห็นเหมือนกันว่าเอ๊ะ
ค่ะ อ่า
บ้านเมืองเราเป็นยังไง
อืม
อยากที่จะไปรู้สึกนึกถึงแบบในอดีตแล้วก็อยากสนใจด้วยวันนี้เขาในบ้านเมืองเราเขาทำอะไร
ค่ะ อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของตลาดที่มันค่อนข้างที่จะรับกันง่ายหน่อย
ค่ะ
ตลาดใหญ่ก็จะเป็นอย่างพวกแบบจีนฮ่องกงไต้หวันอย่างเงี้ยครับของไทยไม่ต้องเป็นห่วงครับของไทยเรา
อืม ยังไงคะ
ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> เห็นว่าดีอะไรเราก็พยายามที่จะเปิดรับแล้วก็จะหยิบตรงนี้
<laughs>
มาต่อยอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์อันนี้ก็คือชัดเหมือนกันอย่างประเทศฝรั่งเศสต้องบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของแบบโอ้โห
ครับ
Luxury Brand ต่างๆเยอะมากซึ่งแน่นอนว่ามันมาจากเรื่องของทั้งงานอาร์ต
ครับ
แฟชั่นมารวมกันแล้วก็กลายเป็นของที่มีมูลค่าคือก็ต้องยอมรับว่ากระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยถ้าประเทศอื่นอาจจะมีมูลค่าที่ไม่ได้เยอะมากแต่อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาสามารถชูขึ้นมาหรือว่าทำให้มีคุณค่าแม้กระทั่งกระเป๋าใบเดียวเนี่ยคนยอมซื้อในราคาเป็นล้านๆเนี่ยค่ะอาจารย์
ก็อันนึงเนาะก็จะต้องย้อนกลับไปเรื่องของตัว craftsmanship skill เพราะว่าอย่างบางยี่ห้ออย่าง
อืม
Hermes อย่างเงี้ยที่เขาทำเรื่องของตัวอานม้ามาก่อนคือเขาคงทักษะแล้วเขาก็ให้คุณค่ากับทักษะแรงงานฝีมืออันนี้ก็เป็นอันดับที่1นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับที่2ก็คล้ายๆกับญี่ปุ่นก็คือของทุกอย่างที่เป็น material คุณภาพมันจะต้องดี
อืม
แล้วก็อันดับที่3มันก็จะเป็นในเรื่องของการที่เขาก็เป็นศูนย์กลางในเรื่องของตัวแฟชั่นอยู่แล้ว มันก็เป็นในเรื่องของการที่บอกว่าแรงงานพร้อมวัตถุดิบพร้อม
ค่ะ
market พร้อมมันก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมได้ดีแต่ว่าแน่นอนครับหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของตัวคุณภาพ
อืม อืม
วัตถุดิบ skill ที่ใช้อย่างเงี้ยก็เป็นตัวที่เป็นเล่าเรื่องได้
ก็คือ ถ้ามีการสร้างมูลค่าให้ตัวเองอยู่แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นในส่วนของการตีเป็นมูลค่าที่มากขึ้นได้คือถ้ามีคุณค่าในตัวเนี่ยแน่นอนว่าใครๆก็อยากซื้อใช่ไหมคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ากระเป๋าเนี่ยบางอย่างเหมือนกันเลยแต่ทำไมบางแบรนด์เขาสามารถขายราคาที่มากกว่าได้เพราะว่าเขาขายเรื่องคุณภาพถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ อืมใช่ครับ ขาย story ขายเรื่องราวที่มานะครับหยิบจับก็สดชื่น
อ่า <laughs>
ขายต่อก็ได้ราคา
นี่